นี่ครับผม สุดยอดเลย ไม้สุดท้ายแล้วครับเหยื่อสุดท้ายแล้วครับผม เหยื่อสุดท้ายนะ สี่โมงครึ่งแล้วนะ นี่นะ นี่นะครับทุกคน พริกแห้งนะครับแต่เราคั่วเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวตามด้วยข้าวเหนียวนะครับผม นี่ครับข้าวเหนียว
然后压了年年有，然后怎样？我嘛了，给ဘာသာဝဒနာအောင်给အောင်နေရလေတန်ဒီယူဒိုနေရရနာ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องพี่หมิงวิถีชนบทนะครับผม วันนี้เราจะมาตกปลานะ จะเป็นห้อยไอคลองอย่างนี้นะฮะ สถานที่นะฮะลาดกระบังนะครับผม
วัดหนุ่ม
โอเค เบ็ดก็จะมีสองคันนะสองหลังนะฮะ เบ็ดนี่นะฮะ แล้วก็เหยื่อก็ จะมีน้องไม้นะฮะ น้องไม้แล้วก็เอ่อลำนะ แล้วก็ตะกร้อตะกร้ออีกเบอร์หนึ่งนะตะกร้อเบอร์ห้า เม็ดโฟม นะเม็ดโฟมแล้วก็ไข่ ฟองหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ก็ปั้นเหยื่อเลยนะฮะเดี๋ยวเราทำกันตีลงในน้ำแล้วนะ
อืมไปแล้วไปแล้วนู่นแล้ว
นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะฮะ มาตอนประมาณสี่โมงนะ ได้ประมาณสี่ห้าตัวแล้วนะครับผม มีลูกปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนเล็กนะฮะ โอเคเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะ นี่นะครับ น้องไม้นะครับผมน้องไม้นะครับ น้องไม้แล้วก็ลำครับ ได้แล้วนะ เปิดปิดหน้าลอกก่อนเพื่อน ปิดหน้าลอกก่อนหน้าลอกกันแน่ข้างบนอ่ะเออสองรอบหมุนหมุนไม่ใช่อย่างนั้น เปิดเปิดเปิด ปิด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 นี่นี่นี่ นี่หมุนตรงนี้สองรอบนี่ เออแล้วหมุน หมุนหมุนหมุน นี่ครับผมเน่ สุดยอดเลย ไม้สุดท้ายแล้วครับเหยื่อสุดท้ายแล้วครับผม จะแบ่งกึ่งกลางนะครับ โอเค สมาชิกใหม่นะครับผม เพื่อนผมเองนะฮะ ได้ใส่เครื่องปรุงเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะรอน้ำเดือดอีกรอบนึงก็เดี๋ยวเราทำการเทปลาลงไปเลยนะครับผม ผักชีฝรั่งหรือเปล่าเออ นี่นะฮะ
ใส่แล้วครับเนี่ยดูได้ครับดู
โอเคเราทำการโรยอย่างนี้นะครับ เหลือน้ำปลา ผักชีฝรั่งแล้วก็พริกนะฮะ พริกขั่วนะครับผมจะได้หอมๆนะฮะ นี่นะครับ เพื่อนเทลงเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเทลงเลย
นี่น้ำปลาครับเนี่ยน้ำปลา
อืม โอเค เดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวพอนะฮะเรายังมีมะนาวอีกลูกหนึ่งนะครับผมนี่ก็สุกแล้วนะฮะ สีสัน น่าลองชิมมากๆเลยนะครับเพื่อนเพื่อนลองชิมดูนะฮะ
เราใส่ด้วย
เดี๋ยวให้เพื่อนชิมดูนะฮะ เป็นไงบ้างเพื่อน
โอเคพี่ โอเคป่ะ สุดยอด
เปรี้ยวไหม
ต้องเปรี้ยวอยู่ต้องใส่น้ำปลาหน่อย
อ๋อใส่น้ำปลานิดนึง
ต้องใส่น้ำปลา
เผ็ดไหมเผ็ดไหมรสชาติ
เฮ้ครับ
โอ้โห นี่นะฮะ <laughs> สีสันนะฮะ ปลาตะเพียนนะครับผม โอเค ขาดน้ำปลานิดนึงนะฮะผม ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างรสชาติ โอเคหรือยังครับ เป็นไงบ้างเพื่อน
โอเคป่ะ
พอดีเลยใช่ไหม
สวัสดีครับเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเรามาชิม กินกับกับข้าวนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามนะ เรามาติดตามนะครับทุกคน เออตัดเลยตัดเลยตัดกินเลย
อะไรเนี่ยโอ้โห อร่อยเลย
น้ำไหลๆเลยนะครับผม โอเคใส่น้ำด้วยใส่น้ำด้วย มา
อ๋อฟังเลยเชียว อืมอร่อยมากเลยโอเค
โอเคครับเดี๋ยวผมลองมาชิมดูเลยนะครับผมต้มยำปลาตะเพียนนะฮะที่เราไปตกได้วันนี้นะฮะไปตอนประมาณ สิบโมงนะฮะกลับมาประมาณบ่ายสี่สี่โมงเย็นนะโอเคเดี๋ยวผมลาชิมดูนะฮะ กล้องโฟกัสตรงนี้หน่อยครับ โฟกัสใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมลองชิมดูนะสดๆร้อนๆเลยนะฮะได้ตอนเช้านี่เองนะ อ่ารสชาติขาดเปรี้ยวอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมเติมมะนาวลงไปนะฮะ มะนาวตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะเติมมะนาวลงไปนะ เปรี้ยวปากใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม นี่นะ เมนูนี้แบบง่ายๆนะครับใครที่อยู่ ทางนู้นนะฮะทำตามได้นะครับเลียนแบบได้นะฮะแล้วก็เหยื่อนะฮะที่ผมผสมก็มีไข่ มีกล้วยแล้วก็มีน้องไม้นะฮะ เหยื่อนะฮะเหยื่อที่ไปซื้อสำเร็จรูปนะฮะขนมปังอะไรแล้วแต่นะที่เพื่อนๆอยากผสมแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองชิมดูนะฮะ นี่นะครับเนื้ออย่างนี้เลยนะฮะ โอ้ได้เลยฮะ นี่นะพริก พริกพริก พริกแห้งนะครับแต่เราคั่วเสร็จแล้วนะเดี๋ยวตามด้วยข้าวเหนียวนะครับผม นี่ครับข้าวเหนียว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาด อี พี หน้า สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้
โอ้โห
ลุงผมกินด้วยนะครับผม นี่นะครับ
จะถ่ายนิดนึงนะครับ จะได้กินอร่อยอร่อย
พูดพูดกะเหรี่ยงได้นะ พูดกะเหรี่ยง พูดกะเหรี่ยง
อร่อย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 มากเลยว่ะ ว่าอุ้ยมาเชอโอ้ยเพิ่มแล้วเชยอะไรมวยก็ตะมุกไหลตาที่มวยออกว่าบ้านบ้านกินใช่ไหมไอ้ละถูออกแล้วอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวถูออกไป
อืม อืม
อืม
อืม
เสียยอดเลย อืม ว้าวเนี่ยเนื้ออร่อยมากเลยนะ อืม
cái ông con yang liêu liao hơn ya là nè ni yo ông hơn con yang ôi mà liêu cái ba ta wa ta na ông cái ông ni yo liêu 但样的有多年来讲呢。